ผมชื่อสิงห์ ตอนนั้นผมเพิ่งไปรับงานก่อสร้างอยู่หมู่บ้านเล็กๆทางลาวใต้ กลางวันที่นี่เงียบจนเหมือนเวลาไม่เดิน แต่พอกลางคืน เงาป่าหลังหมู่บ้านจะกลืนทุกอย่างเข้าไปในความมืด ผมไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อเรื่องปอบ จนคืนหนึ่ง คืนที่ผมเห็นมันครั้งแรก มันไม่ได้มาในร่างผี แต่มาในร่างของคนที่ผมรู้จักดี
รถสองแถวเก่าๆ จอดลงตรงศาลาริมทุ่ง กลิ่นข้าวเปลือกคละเคล้าควันไฟจากบ้านไกลๆ ลอยมากับลม ผมสะพายกระเป๋าผ้า ก้าวลงเหยียบดินชื้น เสียงจิ้งหรีดและเสียงไผ่เสียดสายลม วีด วีด คล้ายเสียงถอนหายใจของใครสักคน ไอ้ต๋อง เพื่อนทีมงานที่มาก่อนหน้า โบกมือเรียก สิงห์ ทางนี้ มันพาผมเดินผ่านคันนาไปยังเพิงพักคนงานหลังเล็กๆ ข้างบ้านไม้ยกใต้ถุนของป้าแย้ม เจ้าของที่ดิน เราได้งานทำรั้วคอนกรีตรอบแปลง ป้าแย้มใจดี จัดน้ำอุ่นและข้าวเหนียวลาบให้ กินหลายๆเด้อ หลับเร็วๆเด้อ หมู่บ้านเฮาบ่ค่อยออกนอกเรือนดึกๆ ต๋องกระซิบตอนปิดไฟ คืนก่อน หมามันหอนทั้งคืนนะสิงห์ เหมือนมันเห็นหยังสักอย่างในนา ผมหัวเราะใส่ เฮ้อ เดี๋ยวเสร็จงานค่อยพาไปดูผีหมา แต่พอลมหนาวสะกิดผิว ผมก็เผลอห่มผ้าขึ้นถึงคอเอง โดยไม่รู้ตัว ก่อนหลับ ผมเห็นแสงสีแดงเล็กๆ ไหวอยู่ไกลหลังแนวไผ่ เหมือนกองไฟจุดหลงๆ ตาผมพร่าไปหรือเปล่าไม่รู้ พอขยี้ตาอีกที แสงนั้นก็หายวับไป เหลือแต่ความวังเวงที่นอนทับอกอยู่เงียบๆ เที่ยงคืนยังไม่ถึงดีนัก กอก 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 เสียงเคาะประตูเพิงดังสามครั้งถี่ๆ ผมผุดลุก ต๋องก็ชะงักเงี่ยหูฟัง เรามองหน้ากันในความมืด ไผ ผมตะโกนถามออกไป เสียงลมดังแทรกเข้ามา มีเสียงผู้หญิงตอบเบาๆ ป้าแย้มเด้อ เปิดประตูแน่ แปลก เสียงเหมือนป้าแย้ม แต่แหบๆคล้ายคนเป็นหวัด ผมเอื้อมมือจะเลื่อนสลัก ต๋องคว้าข้อมือไว้แน่น อย่าเปิด อีแม่ข้างบ้านบอกไว้ ถ้าได้ยินเสียงเรียกดึกๆ อย่าตอบ อย่าเปิด ผมลังเล สังหรณ์บางอย่างลากเส้นสั่นผ่านสันหลัง เราเงียบอยู่อึดใจใหญ่ จากนั้นเสียงเคาะก็เงียบลงเอง ทิ้งเพียงเสียงไผ่ วีด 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 ก่อนนอนอีกครั้ง ผมได้กลิ่นคาวจางๆลอยมากับลม เหมือนกลิ่นเลือดที่ซึมอยู่ในผ้าเก่า ฟ้าครามขนาดหลับแล้ว ผมกลับไม่กล้าหลับตาสนิท
เช้าวันต่อมาเราไปตั้งแนวเหล็กริมทุ่งป้าแย้มเอาข้าวเหนียวหมกปลามาฝาก เมื่อคืนได้ยินบ่ ป้ายิ้มจืดๆ ลมดอกลม พายุมันสิลง แต่ผมสังเกตมือป้าสั่นน้อยๆ เหมือนคนกลัวอะไรที่พูดไม่ได้ ต่องชี้ไปทางคันนา ดูนั่นสิ หญ้ากกแหวกเป็นทางยาว กว้างเท่าล้อเข็น แต่ตรงกลางมีรอยครูดคล้ายอะไรหนักๆลากไป ทิ้งคราบเมือกใสๆเปื้อนดิน ลึกเป็นรอย กบเขียดไม่กล้าใกล้ ผมใช้ปลายเหล็กจิ้ม ลื่นเย็นเหมือนแมงกระพรุนตายริมทะเล งูเหรอ ผมพึมพำ งูหยังซีใหญ่ป่านนี่ ต๋องตอบหน้าเคร่งจริง สายสายมีข่าวว่าบ้านท้ายหมู่ มีไก่หายทั้งเล้า เลือดกระเซ็นเป็นหย่อมๆ ป้าแย้มเอาธูปไปปักหน้ารั้วใหม่บ่นขมุบขมิบคำเก่าภาษาโบราณที่ผมฟังไม่ค่อยออก แต่จำได้ว่ามีคำว่า ขอฝอย ขอลม อย่าพาเคราะห์มาใส่เฮือนนี้ คืนนั้นผมกับต๋องเลื่อนเตียงมาติดกัน เปิดไฟฉายวางหัวเตียง รอ เหมือนรออะไรบางอย่างที่ไม่อยากเจอ
คืนเดือนเสี้ยว เงาไผ่เป็นซี่ดำบนพื้นดิน เราเพิ่งดับไฟฉาย ก๊อก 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 คราวนี้เสียงเคาะชัดว่าไม่ใช่ประตูเพิง แต่มาจากแผ่นไม้ใต้ถุนบ้านป้าแย้ม เหมือนใช้เล็บข่วนย้ำๆ ท้องสั่น มึงได้กลิ่นบ่ ผมสูดลม มันคือกลิ่นคาวที่ข้นกว่าเมื่อคืน ผสมกลิ่นน้ำมันยาหม่องเก่าๆ และเถ้าธูปชื้น ผมตัดสินใจค่อยๆเลื่อนบานหน้าต่างกระดาน เผยช่องแคบๆ เสียงหมาหอนจากท้ายหมู่ดังเป็นแถว ในเงาจันทร์เสี้ยว ผมเห็นเงาคนก้มๆเงยๆอยู่ชายทุ่ง เงาที่เคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ แขนยืดยาวทาบพื้น คล้ายกำลังกระชากอะไรบางอย่างและกิน อย่าเบิง ต๋องกระซิบ แต่สายตาผมเหมือนถูกตรึง อยู่ๆเงานั้นหยุดนิ่ง เงยหน้าช้าๆมาทางเรา แสงจันทร์สะท้อนดวงตาคู่หนึ่งวาวขึ้นในความมืด แล้วเงาก็ค่อยๆถอยเข้าแนวไผ่ หายไป คืนนั้นเรานอนไม่ได้ถึงเช้า ผมรู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ไม่ใช่ที่หมู่บ้านอย่างเดียว แต่เปลี่ยนในใจผมด้วย
สายวันถัดมา พระกับพ่อลุนหมอผีเก่าของหมู่บ้านมาที่บ้านป้าแหยม จุดเทียนขี้ผึ้งวางขันห้า พ่อลุนนั่งพับเพียบ สูบยาสูบกลิ่นฉุน ก่อนพึมพำภาษาเก่า คล้ายลาวผสมขอม เสียงทุ้มสั่นเหมือนมาจากใต้ดิน ของบ่ดีมันเวียนกลับมา พ่อลุนว่ากับป้า อย่าสบตา อย่าตอบ อย่าเปิดหมากพลูเอาไว้หน้าประตู กระจกอย่าจ้องหลังเที่ยงคืน ผมถาม มันคืออะไรอะพ่อ พ่อลุนยิ้มจางๆ มันอยู่ในคน กะออกจากคน เดินในเงา กินในมืด ต๋องกลืนน้ำลาย ปอบบ่ พ่อลุนไม่ตอบ แต่เอามือแตะหน้าผากผมเบาๆ ใจเจ้าแข็งอยู่เด้อ อย่าหาเรื่อง อย่าท้าทาย ยังบ่เห็นก็อย่าเอิ้นหอดมัน
ป้าแย้มยกมือไหว้ พ่อเผาขี้ไต้ให้ควันลอยใต้ถุน กลิ่นขมของสมุนไพรแล่นเข้าจมูกจนน้ำตาซึม ก่อนกลับ พ่อลุนแวะไปท้ายหมู่บ้าน ผมเห็นหลังคดๆของแกเลือนหายไปในแนวไผ่ ทิ้งความเงียบแปลกๆไว้อีกครั้ง
คืนนั้น ลมแรงกว่าวันก่อน ฝุ่นข้าวเปลือกปลิวฟุ้ง ก๊อก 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 ผมกับต๋องชะงัก คราวนี้เสียงหน้าบ้านเพิงชัดเจนมาก สิงห์ เปิดให้แหน่ค่อย ลิน ชื่อที่ได้ยินทำให้หัวใจผมหยุดเต้นชั่วขณะ ลินคือสาวขายของในตลาดนัดที่ผมเคยคุยด้วยไม่กี่ครั้ง เธอรู้จักชื่อผมได้ยังไง ต๋องจับแขนผมแน่น อย่าเปิด แต่เสียงลินสั่นเครือ หนาวแฮงคอยเข้าไปอุ่นจักแป๊บแน่ สิง สิงเอ้ย น้ำเสียงนั้นมีอะไรบางอย่างเหมือนร้องไห้ ผมเดินไปชิดบานประตู เอาหูแนบไม้ ได้ยินเสียงหายใจถี่ๆ และเสียงเล็บเกาไม้แผ่วๆ ผมเผลอถามออกไป เจ้าเดือดร้อนอีหยังลิน ทันทีที่หลุดปาก เสียงต๋องกระซิบด่าผม เวนเอ้ย มึงตอบแล้ว เงียบ ไม่มีเสียงตอบ ผมยืนตึงเหมือนตัวแข็งชา แล้วค่อยๆเปิดช่องตาแมวออกนิดเดียว ช่องกลมมืดมิด ไม่มีเงาใดๆอยู่ตรงนั้น ผมมองต่ำลง มีขันหมากพลูวางอยู่หน้าประตู ถูกบีบจนเละ น้ำสีแดงคล้ายหมากเจิงนอง ขอบขันมีรอยเล็บจิก ป้อนไฟ ป้อนไฟแน่ เสียงกระซิบดังจากใต้พื้นเรา ไม่ใช่หน้าประตู ผมหันไปหยิบไฟฉายส่องล้นร่องพื้นไม้ วูบเดียวสั้นๆ ผมเห็นมือซีดข้างหนึ่ง เกาะคานอยู่ด้านล่าง เล็บยาวงุ้มเป็นตะขอ ไฟฉายดับ ทั้งเพิงจมหายไปในความมืด
ผมกับต๋องพรวดวิ่งไปเรียกป้าแย้ม ป้าจุดตะเกียง กดมือเราให้นั่งนิ่ง แล้วลากเชือกสายสิญจน์พาดประตูหน้าต่างทุกบาน อย่าก้าวข้ามเชือกเด้อ ป้าบอกเสียงสั่น ไม่นานพ่อลุนมาถึง พร้อมกระบอกไม้ไผ่ที่อัดสมุนไพร เขาขีดไฟ จุดให้ควันสีเขียวอมเทาลอยกรุ่นใต้ถุนบ้าน เสียงแก่ท่องคาถาติดติดกันจนเป็นคลื่น นะโม โอมนะมหิงสา สวา ลมเงียบไป เหมือนใครปิดสวิตช์ท้องฟ้า เหลือแต่เสียงเล็บขูดคานไม้ คลืด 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 ออกมาเด้อ ของบ่ดี ออกมา พ่อลุนผิวปากสั้นๆ ควันเริ่มข้น ผมเห็นเงาดำหนึ่งกระตุกกระตุก ทำท่าจะหลุดจากพื้น เงานั้นรูปร่างคล้ายคน แต่คอยาวผิดปกติ ปลายมือแหลมเหมือนมีง่าม พ่อลุนสาดน้ำมนต์ เงาดิ้นฮึดฮัด ส่งเสียงคล้ายฮืด ฮืด เหมือนความหิวกระหายกำลังไหม้ตัวเอง มันบ่ใช่ผีล้วนๆเด้อ คือของผสมคน พ่อลุนตะโกน อย่ามองตา อย่าเรียกชื่อมัน ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังจากหัวมุมใต้ถุน สิง ฮู้จักค่อยบอ ผมกัดฟันแน่น เลือดสูบฉีดจนหูอื้อ มันเสียงลินแน่ๆ แต่มันสอดด้วยเสียงแหบพร่าอีกชั้นหนึ่ง เหมือนสองคนพูดซ้อนกันในลำคอเดียว พ่อลุนขยับเท้า เคาะค้องใบเล็ก แง่ง เสียงกังวานกรีดอากาศ เงาดำสะท้านวาบ ละลายถอยกลับเข้าเงาไผ่เบื้องนอกอย่างรวดเร็ว ค่ำคืนคืนนั้น ยาวยิ่งกว่าเดิม ก่อนฟ้าจะสาง พ่อลุนหอบหายใจ มันผูกกับคนในหมู่บ้านนี่แหละ บอกฮู้ว่าไผ แต่มันมาหาเองแล้ว คืนหน้าอย่าให้เลือดตกหน้าเรือน เช้าสุดท้ายก่อนเราจะเทเสารั้ว ป้าแย้มฝากให้ผมเอาถุงข้าวสารกับหมากพลูไปให้แม่คำบ้านท้ายหมู่ ยายแก่ใจดีที่ผมชอบคุยด้วย พอไปถึงผมเห็นบ้านเงียบผิดปกติ ประตูแง้มแง้ม ผมเคาะ แม่คำ เอาของมาส่งเด้อ ไม่มีเสียงตอบ ผลักประตูเข้าไป กลิ่นคาวคละกับกลิ่นสมุนไพรตีจมูก ห้องในสุดมีผ้าม่านลายดอก พอผมขยับเข้าใกล้ กรอบ กรอบ เสียงเคี้ยวเบาๆ ดังอยู่หลังม่าน แม่คำ ผมเรียก ม่านไหว มีเงาโผล่พรวดออกมา ผมหงายหลังไปหนึ่งก้าว สิ่งที่เห็นทำให้เลือดผมเย็นเฉียบ ลินยืนอยู่ตรงหน้า ผิวซีด ดวงตาหนักอึ้งเหมือนไม่ได้นอนหลายคืน ริมฝีปากมีคราบแดงคล้ำ เธอยิ้มอ่อน สิงห์ เอาของมาให้แท้บอ ขอบใจเด้อ เธอชันคอเล็กน้อย เส้นเอ็นคอเต้นตุบๆ คล้ายมีอะไรดิ้นใต้ผิว ผมมองเลยไหล่เธอ เห็นปลายเท้าเหี่ยวๆของคนแก่โผล่จากหลังม่าน หยุดนิ่ง แม่คำอยู่บอ เสียงผมสั่น ลินยิ้ม ตาเธอถอยลึกไปในเงา แม่ นอนแล้ว เธอเอื้อมมือมาแตะแขนผม มือเย็นชื้นยังกับแช่น้ำทั้งคืน อยู่กินข้าวน้ำกันก่อนแน่สิง ผมถอยหนึ่งก้าว บอละ ค่อยต้องไปเฮ็ดงานต่อ แล้วค่อยๆถอยออกมาจากบ้านโดยไม่หันหลังให้เธอเลย จนพ้นชาน ผมถึงได้วิ่ง วิ่งลืมหายใจกลับมาที่เพิงคนงาน ค่ำวันนั้นพ่อลุนมาที่เพิงก่อนฟ้าตก บอกเพียงสั้นๆ คืนนี้อย่าออกจากแสงไฟ อย่าตอบ อย่าชี้ อย่าหัวเราะให้มันฟัง ผมถาม พ่อฮูละบอว่ามันเป็นไผ พ่อลุนถอนลมหายใจช้าๆ บางเทื่อบ่ฮู้ยังดีกว่าฮู้ แต่จำไว้อย่างหนึ่งเด้อสิง ปอบบ่ตาย มันแค่ย้าย ถ้าอยากรอด อย่าให้มันฮู้ว่ามึงฮู้จักมัน ค่ำลมพัดแรง ไผ่เสียดกันดังวีด วีด เหมือนเสียงเตือนสุดท้าย ผมนั่งกอดอก มองเงาไหวๆในนา มองไฟตะเกียงบนโต๊ะที่เต้นระริกเหมือนหัวใจของใครสักคน และสาบานกับตัวเองว่า ผมจะไม่เปิดประตูให้เสียงไหนทั้งนั้น แม้เสียงนั้นจะเรียกชื่อผมอย่างอ่อนโยนก็ตาม นับจากคืนนั้น ผมไม่เคยมองคนในหมู่บ้านนี้เหมือนเดิมอีก เพราะผมรู้แล้วว่ามันไม่ได้อยู่ในป่า แต่มันอยู่ในคน